ครับแม่พรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้มาตามแม่พรเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ทวงมาหลายหลายเฝ้าอันตามแม่พรให้เด้อพอตามแม่พรให้เด้อว่าซั่น
ย้านซื้อบ่ทันบ่
อันบ่ <laughs> เพิ่นว่ามันหลุดก็บ่เป็นหยังดอกน้องบ่มีพลังมันก็บ่ว่าอยู่
แม่นอยู่
เอฟ ซี ผู้ใดเบิ่งมันก็เข้าใจดอกว่าเออน้องเพิ่นก็บ่ได้บุญมาโดนแล้วเนาะแม่เรายากเนาะ
อืม
วันนี้ก็ได้สมปรารถนามุ่งหมายแล้วเพราะว่าแม่เราก็ได้เงินจาก เอฟ ซี เนาะ
ส่งให้เพิ่นเบิ่งบ่
ค่ะ
เออ
ล่ะ
นะครับก็เลยส่งแล้ว เดี๋ยวเรามาไทยมันกันเลยได้เบิ่งเด้อครับเอาในโทรศัพท์เบิ่งก็ได้เนาะ
อืม
จ้ะ
นี่แม่เราไปให้ได้ตุ๊กตาตุ๊กตาบ่ได้ใช่ไหม
เออ ตุ๊กตาเว้าได้เลย
อืม
งามดีใจหลายยิ้มเปื่อยๆอยู่
นี่จะลายดีนะ
ได้แนวมักเนาะ มันก็สิพอใจเด็ก
เออ
เกิบเกิบก็เกิบทองพู้นเดะ
น้อยเนาะ
ชั้นสูงพู้นเดะ
เต้ นี่นะพี่น้องนั่น
ซื้อ
นี่นี่เมียเราเสือส่งไลน์ไปเบิ่งนะครับเนาะเห็นเนาะ
อยู่ในกล่องนั่นก็คือชุดโอ้อั่นเกิบ
เออในกล้องชุด
เกิบกับ
เกิดมันว่า
อ่า
รองเท้า
อืมนะครับนี่เป็นไปเฮ็ดสังฆทานเนาะ
ค่ะ
อืมตุ๊กตาพร้อมเนาะ
ค่ะ
ผ้าไตรพร้อม
ผ้าไตรผ้า
เสื้อผ้ารองเท้ามีเบิด
ค่ะ
ไตรก็พันกว่าบาท
อืม
ชุดใหญ่เลย
ครับ
เพิ่นดีใจหลายบ่ เพิ่นได้แนวมัก
ดีใจ
อืมฝันอันใดแม่มึงเอ่อเว้าฟังในฝัน
ก็ว่า อั่น ดิ ขอบคุณหลายหลายเด้อแม่ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ที่ไปเฮ็ดบุญให้กับแอดมินเพิ่นว่า
อืม
ก็ว่าแม่เฮ็ดให้ ให้งวดนี้อย่าลืมให้แอดมินถูกเด้อนะ
อืมบอกเล่นมา
ก็เลยว่ามีพลังแล้ว ก็เลยมีแต่เว้ายิ้มส่ำนี้ล่ะ
เยี่ยมเลยเด้อเพิ่นถืออุ้มตุ๊กตามาในฝัน
เว้าส่ำนี้ เว้ย ดีใจว่าซั้น
ว่าจะเห็นตุ๊กตาของเพิ่นบ่ในฝัน
เห็น
เห็นมันถือเล่นว่าอุ้มมาบ่
อุ้มอยู่หั้นล่ะดีใจยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
เต้ เต้เฮ้ยดีใจนะ
แนวคนบ่ค่อยเว้าเนาะ เว้าส่ำนี้ล่ะ
เออ
เพิ่นนี่เป็น
ว่าหน่อย
เอ้อ คนบ่ค่อยเว้าเก่งปานใด ก็เว้าส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณหลายหลาย
อืม เพิ่นขอบคุณ
ที่ซื้อตุ๊กตาให้แอดมิน ขอบคุณหลายหลาย
ๆอืมสาธุเนาะ
จ้า อั่น บัดนี้ก็ อั่น ดีใจ มักตุ๊กตาจั่งซี้ล่ะ
เออ
อืม
งามตัว
พูด พูดได้ด้วยว่าซั้นนะ
<laughs> เอาดอกเลยเด้อเออได้ด้วยเด้อเออ
ดีหนูจะมีเพื่อนซั้นนะ
เออเออเรื่องนั่นล่ะหรือตุ๊กตาอะไรล่ะ
ตุ๊กตาเว้าได้ล่ะ มันแพงเนาะ
อืม เออโอ้ธรรมดาได้พันเจ็ดมันเนาะ
เอาแบบแพงเลย
อืม
พันเท่าไหร่ก็แม่
พัน พันแปด
พวดอ่ะพันแปดมันเนาะ
เพราะว่าเว้าได้เดะ
ตุ๊กตาเว้าได้แหม มันก็แพงตั่ว
อืม
ตุ๊กตาแบบเว้าได้นะ
ค่ะ
มันตุ๊กตาแบบ
แบบอย่างดี
จ้ะ เอาแบบ เอาแบบอย่างดีเลยอะ ที่แอดมินโอนมาให้นี่
อืม
ส่ำอันนั้นล่ะช่างมัน เพราะว่าเฮ็ดให้
อืมครับ
เฮ็ดทุ่มทุ่มแต่ว่าให้
ทุ่มเต็มที่เลย
ทุ่มแบบว่าให้น้องแล้วบัดนี้ ให้เพิ่นมีพลัง พลัง ไอ้ มาช่วยแอดมินอีกนะอือ
ค่ะ
อืมก็ให้ให้แบบบ่แพงเลย
ค่ะ
เบิดเป็นเบิด
เอาแต่อย่างดีให้พู้นเด้อ
ว่าแต่ว่าลูก
เอาแต่อย่างดีดีให้ เกิบก็เกิบงาม ว่าสิเอาออก ปู่ว่าบ่ต้องเอาออกดอก
เออ
<laughs> อยากให้แอดมินเห็นนะ
เออ
เพิ่นว่าบ่ต้องเอาออกดอกว่าซั้นว่า
ว่าสิเอามาโชว์ติ
กองก็ยังงามอยู่เด้
บ่
เอาออกมาเบิ่ง
ซื้ออั่น ว่าสิเอาออกมาโชว์ให้แอดมินเบิ่งนั่นนะ
เออว่าอั่น
เพิ่นมักเกิบจั่งซี้ มักเกิบส้นสูงแบบว่าเป็นทองเป็นแบบเหลี่ยมเหลี่ยมนะ
เออ วิบวับวิบวับวิบวับเหมือนเด้อ
อืมเด็กน้อยมัก
ค่ะนั่นล่ะ เป็นคือจั่ง โอ๊ย งามอีหลีเดะ
อืม
ซื้อให้งามคัก
ครับ
ที่แรกว่าสิเอาอั่นแบบเสื้อซานตาคลอสแหมเอาเสื้อแบบอั่นปีใหม่แหม
เออ ปีใหม่
มันอั่นมันอั่นมันบ่งามโพดเลยเอาสีแดงอยู่แต่ว่าหั้นเอาแบบบ่แม่นซานตาคลอส
อืม ครับ
จ้ะเอาแบบเป็นชุดสีแดงคือกันล่ะ
ยิ้มเด้อขอบคุณแม่เด้อที่ซื้อให้หนูเด้อ
จ้ะ
ทำบุญให้หนู
ขอบคุณแม่ขอบคุณเอฟ
เออขอบคุณเอฟ ซี
ซี
อืม
อืม
หลายๆหนูมีพลังแล้วว่าซั่น
เจ้
อืม
เอ้ย
เออดีใจดีใจ
อีหล่าย้านให้แอดมินเสียใจเด้องวดนี้ให้
เอฟ ซี ได้เด้อเจ้
เต็มๆเลยจดไปให้แล้วนี่แหมว่านะเอาไปเลยว่าซั่น
เจ้
บ่บอกโตมีแต่ว่าจดให้แล้ว
จดไว้ให้แล้วแม่ อืม
อืมเมียก็เลยเห็นในกระดาษเพิ่น
อืมก็เลยแม่แม่ขึ้นมาแล้วก็จดไว้เลยนี่ล่ะจดไว้เลย
อืมเลยฝากจดเลยจ้ะแม่เนาะตื่นมาฝากจดเลยมาเนี่ย
จ้ะจดไว้แล้วจดไว้แล้วจดไว้ให้แล้วเพิ่นว่า
นี่เด้อนะครับเลขเพิ่น เพิ่นเมียเพิ่นได้มาเพิ่นฝากมาเขียนไว้อย่าลืม
อืม
เป็นตัวชุดนี้เด้อนะครับ
จ้ะ
สี่ตัวคือเก่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองตัดเล่นมันได้คือเก่าเด้อนะครับตัดเบิดสุตัวเล่นเบิดสุตัวเลยพี่น้องมักตัวใดก็หนักจักหน่อย
ค่ะ
ตัวใดบ่มักก็เบาลง
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้เน้นเจ็ดสองแค่นั้น
โอ้ จะบอก
เน้นเจ็ดสอง
โอ้มีมีตัวเน้นนำอืม
มีตัวเน้นนำอยู่ อืม
เจ็ดสองเพิ่นให้แต่แม่ก็มักคือกันเดะ
ครับ
แม่ก็มักเจ็ดสอง
โอ้เพิ่นบอกเน้นตัวนี้
อืมๆเป็นเน้นบ่เน้น
จ้ะจัง
อืม
จะให้มาสี่คู่
จ้ะ
เออมันสี่ตัว
ให้
สี่ตัวเลข
ไปเขียนจั่งซี้อีกแล้วก็ว่าอยู่เดะ
มันเป็นเลขลาว
แต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ
เลขลาวมันเป็นสี่เลยยาย
ไปเบิ่งแล้วมันเป็นจั่งซี้เพิ่นว่า
โอ้ไปเบิ่งแล้ว
เออลาวนี่เป็นสี่ตัวเด้อ
อา
ลาวมันสี่ตัวเพิ่นไปเบิ่งมาแล้วเพิ่น
เออ นี่ยายสองสองตัวหน้าเป็นเลขล่างเด้
อาเลขหลักเลขลาว
คือบ่เอาแบบว่า
สามตัว สามตัวนั้นเป็นเลขบนเด้เนี่ย
คือบ่ว่าเอาอั่นสามตัวไปเลยแม่ก็ได้เว้าอยู่เดะมันเป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เลขลาวเนาะ
เพิ่นว่า มันก็เป็นจั่งซี้คือเพิ่นว่า
แม่นเลขลาวเป็นสี่ล่ะ
เออ
<laughs> เลขลาวมีสี่ตัว
ก็ได้ขัดเพิ่นอยู่เดะ
คู่หน้านี่เป็นเลขล่างสามตัวท้ายเป็นเลขบนเด้
เออ
ให้แม่นตำรามัน
ข้างหน้านี่ก็เป็นล่างเลยเนาะ
เออคู่หน้าเนี่ย
ข้างหน้า
แต่สามตัวท้ายเขาเป็นเลขบนหมดเนี่ย
อั่นเพิ่นว่าจั่งซี้แหมมันเป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่า
บนล่าง
อืม
โอ้
มันมาจั่งซี้แหมว่าซั้นว่า
อือฮึ
แม่นงวดงวดนั้นเราก็ให้เขาเนาะที่ว่าสี่ตัวแบบนี้มันเข้าสองเก่าเนาะ
มันมันเข้าสองเก้าสี่ตัวแบบนี้
มันเป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่าแหม
อืมเขาพยายามจะเรียนเอา
คือบ่เอาแบบว่าข้างบนสามเน้นๆไปเลยจั่งซี้นะแม่ว่ามันเป็นจั่งซี้แหมเพิ่นว่าจั่งซี้แหมไปเห็นแล้วมันเป็นจั่งซี้เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เออ อืม เป็นจังซี่เนาะ เอาก็ลองพี่น้องกันเดินพอดีพองามเด้อนะครับ
จ้ะ
เขาก็บ่สามารถรับประกันในวันที่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
ค่ะ
ก็บ่รู้มีเพียงหูเนาะ
ค่ะ
เพิ่นได้มาจังไดเพิ่นก็ให้มาซั่น
ค่ะ
น้องเราไปเห็นมาจั่งใดเราก็ให้มาซั่นคือกันนะครับบุญเพิ่นก็ได้รับแล้วก็อนุโมทนาบุญนำเด้อ เอฟ ซีผู้ใดร่วมทำบุญกับน้องเด้อนะครับก็ขอบคุณแม่พ่อหลายๆที่แบ่งปันในทางได้มากกว่าแพงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี โชว์มานก็ต้องทำบุญนำน้องต่ออีกนะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากไปใส่น้ำก็ผู้ใดอยากไปใส่บาตรให้น้องก็ใส่ได้เนาะนะครับสวัสดีเขาก็เขียนลงแล้วเนาะ
ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวช่วยซื้อเช่นนึงนะครับก็ยังบ่อืมหาพี่น้องเพิ่นอยากไปเฮ็ดบุญให้น้องต่อเออให้โชคอยากใส่บาตรให้น้องเออ
จ้ะ
ก็ได้คือกันนะครับก็หลายคนอยู่ เอฟ ซี ไปเฮ็ดบุญให้มันไปทำบุญนำเพิ่นก็เลย
เจ้าไปเฮ็ดอยู่อั่น
ใส่บาตรหยาดน้ำให้เยอะ
ใส่บาตรแบบนั้น
ค่ะ
อืมบ่รู้ว่าน้องเอาได้บ่เนาะเพราะว่าเพิ่นเคยใส่บาตรนะ
มันก็สิเอิ้นชื่อนั่นเนาะ
เพิ่นซื้อเพราะเขามีซื้อเด้
เอิ้นชื่อ
เขาลงซื้อไปได้เพิ่น
มันแม่นอยู่เลขเงินบ่
โอ้มันนี่เลขไทยบ่ผมมันเขาบอกเลขไทยเนาะเอาเขียนลงเนาะ อันนี้เลขไทยเลยมัน นี่ฮะ ลงซื้อเพิ่นเด้อนะครับหาพี่น้องอยาก อยากกัน
ทำบุญให้เพิ่น
ทำบุญใส่บาตรลาน้องนะครับ นาลิสลานะครับจิมโพคังน้องแอนเด้อสิเด่นเพิ่นนะครับ หาคนใดอยากทำบุญกับน้อง ตักบาตรหยาดน้ำหาเนาะก็สามารถทำบุญได้ด้วยกัน ผู้ ทุนหน่อยจริงๆนะส่งมาบ่ได้
ค่ะ
เอออยากใส่บาตรให้น้องสิกะอธิษฐานระลึก ถึงบุญถึงน้องได้เด้อนะครับน้องแอนเนาะ
ค่ะ
อ่าถือโชว์เช่นนึงนะครับ คือว่าให้ เอฟ ซี ผู้อยากทำบุญ ให้น้องนะครับ อืม
นลิศลาโอ้ชื่อม่วนจ้ะนลิศลากิมโพคัง
ครับผม อ่ะวันนี้
น้องแอน
วันนี้เบิ่งน้องเพิ่นให้มานะครับ
โอ้
ห้าศูนย์เจ็ดสองนะครับตัดในห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าเจ็ดศูนย์สองแล้วก็ ห้าสองนะครบสุดโตเนาะ
ค่ะ
เลขสี่คู่ให้จับคู่ได้มันจะได้อยู่ประมาณหกคู่นะครับเมียเราบอกว่าเจ็ดสองตัวเน้นเด้อนะครับ อ่าเมื่อว่างวดก่อนตำแหน่งศูนย์สองมันเคยออก กลับมาเต็มเต็มมือลีเนาะนะครับ
ค่ะ
เอาวันนี้ครบวัตถุตัวของเราพี่น้องมักตัวใดเลือกเอา
ค่ะ
นะครับสิมาห้าศูนย์ก็ได้สิมาเจ็ดสองก็ได้ทุนหน่อย หรือจะตัดเลนนะครับคือหมอรวยตัดให้นี่บ่มีพลาดเนาะพอแต่เข้ามาในหกสี่ตัวนี้เนาะครับ หมดก้อนแม่แล้วก็ว่าอยู่ บ่ได้จับสองเก่าให้เพราะว่าแม่พรบ่มักนำเพิ่นมักน้อยโต
<laughs> ก็ออกของเก่าของเพิ่นน่ะ
เออหมอรวยตัดให้ครบสุตัวล่ะเพิ่นว่าเอาเอาซ้ำนี้ได้หลายคน
อ๋อมันสองหกมันเป็นสองเก้าเนาะ
แม่นบ่สองเก่ามันก็มีในในเลขเพิ่นน่ะ
กลับหัว ติ
เลขเรามันมีเด้ มีเก้าก็มีหกก็มี
โอ้
หมอหมอเพิ่นจะเพิ่นเฮ็ดหน่อยนะเพิ่นเฮ็ดอันสองหกสองเก้านะเอาส่ำนี้นะ
สองก็มีสินะ อืม
ก็แม่นผู้ตัดตัวกลับมันก็ถูกนะ
ครับอืมเพิ่นน้องเพิ่นในสี่ตัวล่ะครับเรียกเอารถคัดเอารถเนาะ
ภายในสี่ตัวนี่ล่ะวินเอาในนี้เนาะ
วินเอาเนาะในสี่ตัว
ค่ะบ่มีพลาดอยู่แล้ว
ให้จับให้แล้วสี่หกคู่นี่มันไม่ผ่านเลยวัตมาในชุดสี่ตัวเนี่ย
จ้ะ
นะครับเลยแต่ว่าพี่น้องเพิ่นมักตัวกันหนักตัวนั้นเลยประมาณเขาก็ย้อนเบาๆเออเขาก็เลยเบาๆนะจักสิบบาทห้าบาทเนี่ย
ค่ะ
ตัวได้เขามาเขาก็เน้น
แต่แต่เพิ่นก็เน้นให้อยู่มื้อคืน
มี
บอก
เพิ่นว่า
ตัวเน้นอยู่
เล่นมาแม่
เน้นเจ็ดสองเพิ่นว่าจั่งซี้
อือเพิ่นเน้นให้
อืม
จ้ะ
หนึ่งเจ็ดสองเนาะ
จ้ะ
ขอ เอฟ ซี มีโชคมีชัยใส่ปีใหม่เด้อได้เงินเที่ยว
สาธุขอให้เอฟ
ปีใหม่กันทุกคนทุกคน
ซีมันหมานเด้
มีเงินใช้ปีใหม่เนาะ
อ
ขอบคุณหลายๆที่
จ้ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ร่วมทำบุญกับน้องเนาะ
ค่ะ
ขอถ้าทำบุญมาแล้วขอได้ขึ้นได้หลายเด้อวันนี้
จ้ะ
ให้รวยๆยกช่องเด้อนะครับสำหรับเลขเป็นบ้านเนาะ อืมเลขไทยเขาต้อง รอโค้งสุดท้ายทีนึงเนาะนะครับเลขไทยเนาะ
ค่ะ
อืม
บ่เห็นวางได้แม่จ้ะ
ท่านได้ว่าในเนาะเด็กไทยเนาะ
ค่ะ
ให้เปลี่ยนแปลงกันมาบอกอีแม่ได้เด้อว่าเด้อ เออเดี๋ยวหมารวยจะมาเอาอีแม่โทรหาเด้อ
ค่ะ
เอาให้เปลี่ยนแปลงให้ไปเห็นแล้วตัวใหม่หรือเป็นตัวเก่าก็มาย้ำอย่างเนี้ย เดี๋ยวพี่น้องอีซี่เพิ่นจะได้มานี่อีกเนาะจะได้ทำบุญนี้ล่ะ นะครับอยากได้หยังก็ต้องบอกอีแม่เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี เฮาบ่มีแต่ผู้แพงดอก มีแต่ผู้ใจดีเนาะนะครับเออเพราะแต่ว่าน้องมีแนวอยากได้เนาะ บ่เกินความสามารถบ่แพงเกินไป พี่น้องทำบุญน้ำใดก็สิเอามาส่งให้อีหลาได้ใช้ อีหลาได้บุญหลายๆเนาะนะครับอ่าตามนี้นะครับห้าศูนย์เจ็ดสองน้องให้มาแล้วนะครับสี่ตัว ทับให้ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าเจ็ดศูนย์สองแล้วก็ห้าสองน้องค่อยเน้นเจ็ดสองเด้อนะครับนะครับในวันนี้ เออเยี่ยมจ้อยจ้อยอยู่เพิ่นได้ขวดตุ๊กตา
เพิ่นได้ของมักค่ะ
พูดได้ด้วยเห็นไหม <laughs> ได้ฝันน้องแมวจะได้แต่เนี่ย
เพิ่นได้ของมักเนาะ
ตุ๊กตาได้เว้าได้แล้วเนาะซื้อตัวละพันกว่า
อืม
โอ้
แม่เนาะ
อืม
เพิ่นก็สิมีหมู่เนาะบัดแนวเล่น
บ่ได้เล่นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าอั่นไอ้แต่ว่าคนฝันเห็นไอ้หนุ่มว่า ไอ้ไอ้ไอ้คนใหญ่แหมเออ
อืม
ว่าเขาฝันสองคนแล้วโอ้กูฝันว่าไอ้หนุ่มมันตายเขาแก่รถมาตาว่าตามันค้างอะแต่ว่าตามึนตาตายบ่บ่หลับเลยว่าซั่นว่าเออ
ว่า
อืม
ยังว่าโอ้ไปเฮ็ดสังฆทานให้ดำได้ดีแล้วล่ะมันผ่านแล้วล่ะคิดว่าอยู่
อืม
ไอ้คนใหญ่นะ
ครับ ไปที่น้อง บ่
บ่เพิ่นฝันนั่นว่าไอ้คนใหญ่น่ะมัน อั่นเขาแก่มันมามันตายตาค้างเลยว่าซั่น
อืม ครับ
อั่นฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะ
เออ
อืมส่ำนั้น
คนเนี้ยก็เสียแล้ว
ฮะ
คนเนี้ยแมวของแม่
เออบ่อั่นนี่แหมหลานนี่แหม
อ๋อหลาน
จ้ะ เขาเจ้าฝันว่ามันตายเขาเจ้าเลยแก่มา แต่ว่าอั่นตายจั่งใดตามึนตาบ่หลับนั่นนะเขาเจ้าว่า
เนี่ยผมผู้ใดตาย
ไอ้ฝันว่าหลานคนใหญ่น่ะตายเออ
โอ้เจ้าที่ยังไม่ได้ตาย
บ
มันอายุเท่าไหร่
่ อายุเพิ่นไอ้สิบหกปี
โอ้ย <laughs> ซื้อแล้ว
อย่าบอกเลยว่ามันสิมาออกตัวนี้ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
โอ้ยซื้อแล้วดิสิบหกไป
แต่ว่าตายหยังคือตาค้างว่า
เออ
อ่า
คนที่ตาย
บ่ทันตาย
บ่
เพิ่นเพิ่นอัน
อายุเพิ่นเฒ่าสิบหกพอดี
เกิดพศอะไรฮะ
สิบหกสิบห้าพ.ศ. อั่น เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝันว่าตายมันสิออกพ.ศ. เด้
อันนม
คนบ่ทันตาย
นม
เดี๋ยวก่อนเถอะ ครับขออนุญาตจบคลิปเท่านี้เด้อครับสวัสดีครับ
เอาไทยเอาไทยเฮ็ดหยัง
ค่ะสวัสดีค่ะ